ทำแค่นั้นแหละ ลืมเอ็ดอันวิดีโอ อันนี้ห้องที่สาม ห้องที่สามห้องไอ้พูนนี่นะ พาเขาไปเบิ่งเด้อ ห้องไอ้พูน สีไม่ทันได้เรียบร้อยห้องนี้นะ เมื่อนี้ก็เอสต่อไม่ได้หลายกระดอ เกี่ยวกับไฟก็พอแล้วนำ แอร์ติดแล้วแต่ว่าไม่ทันได้แล้วครับ เอสต่อก็ไม่ได้ เพราะไฟ ข้างหลัง ห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือเดียวก็ห้องนั้นละ สายชำระกับเป็ดแล้ว ถามแล้วว่าเป็นเผยยอมมาไว้ทางสายมันว่าลองเบิ่งสื่อมันว่า <laughs> ถามสางเลย นี่นะอนุพูนยันไม่ได้นะ นี่อนุพูนยันไม่ได้เนี่ย แต่อยู่เฮ้ย นะเป็นแบบโหน่งบ่ห้อง นี่ โอเคเนาะ บัดนี้มาห้องที่สอง ห้องที่สองห้องไอ้ศูนย์ ห้องที่สองเด้อ ก็แล้วพาเข้าไปเบิ่ง เมื่อนี้เอ็ดงานต่อไม่ได้หลายกระดอเพราะว่าไฟดับโซนที่ต้องใช้ไฟนะเอ็ดไม่ได้ ห้องที่สอง ห้องที่สอง อันนี้ ห้องน้ำ นั่นล่ะ พิจารณามองกระจกขันค่อยยืนแย่งมาละซ้ำนี้ล่ะ จะได้สูงกว่านี้โยขันจะได้สูงกว่านี้ก็บอกมาเราลองคุยน้ำเขาเขายกขึ้นมันก็เป็นนั่นเลย
พ่อกันเนี่ย
นี่ห้องสาม
แอร์กันวันนี้ไฟดับซื้อกันทั้งนั้นแล้วห้องนี้
โอ้ห้องสามห้องไอ้ทูนอันนี้นะ เราพาไปเบิ่งทางเนอเด้อ
อะไรเบิ่งในช่องเบิ่งสวิตช่องเบิ่ง
ในห้องสาม นี่คือหลอดไฟ อันนี้ห้องที่สาม เก็บงานท่องแล้วเมื่อละ มาหอดนี้ มาห้องน้ำ ห้องน้ำละมือจังเลยมือนี้ไฟดับ วันนี้ไฟดับเปิดไฟไม่ได้เนี่ย ห้องน้ำนี่ แต่โครงอยู่นี่ คือเดี๋ยวแปลนเดียวเมื่อทั้งสามห้อง อันที่ก้อนดำๆที่ นั่นแหละเป็นน้ำมองที่ละติดเครื่องให้น้ำอุ่น แต่ว่าสางบอกว่าต้องทาสีทั้งเทิงสะก่อนยังละติดเครื่องให้น้ำอุ่นมันยังเราไม่ได้ไม่เสียหายสี แล้วก็กระจก ที่ติดไว้ซ้ำนี้นะ เพราะว่าขันมันเลยขึ้นจากนี้นะ มองนี้พักนี้นะมันละเป็นกระเบื้องขันเลยขึ้นจากนี้มันละเป็นหูโบทั้งหลัง มันเลยได้ปัญหาก็เลยติดแค่นี้ความสูงได้ข้อนี้ เบิ่งแล้วก็มันก็พอดีอยู่แค่เฮือนเฮาก็ไม่ได้เพิ่มสูงก็ได้หรอก เลยโอเคเฮือถ้าเยอะได้สูงกว่านี้ก็บอกมาเด้อบอกเขาสั่งเดินขึ้นเธอ อันนี้เป็นห้องที่สี่นี่ เทครอบเทเพลินหมดแล้ว เสื้อเหรอ โอ้
สองนี่ก็ดี ไม่สั่งไม่เสื้อ
อันนี้เป็นห้องที่สี่ ห้องโคห้องโคสนอห้องที่สี่อยู่พี นี่ห้องที่สี่ ว่าง นี่อันนี้ห้องที่สี่ อันนี้เป็นห้องน้ำสี่ ห้องน้ำข้างนอก เดี๋ยวเราไปทางเหนือ สองคนกับยอดชายไงลูก ช่างสีอันนี้ก็เป็นช่างสีกับช่างสุภพันธ์ เสร็จอย่างอื่นเสร็จหมดแล้วเหลือแค่นี้ ไฟก็เขานี่แหละ สีสุภพันธ์ไฟเขาทำคนเดียว